Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.
เดี๋ยวพาไปลองกันครับสำหรับคลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วคลิปนี้จะพาไปลองเกี่ยวกับระบบช่วงล่างของตัวรถคันนี้ครับที่มีล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวรถเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ในตัว feel ช่วงล่าง feel แรกเนี่ยที่ผมขับขี่ในขอบ สิบเจ็ด นิ้วนี้นะเดิมทีเนี่ยผมเคยขับขอบ สิบแปด มาแล้วที่เป็นรุ่น Ultra ตัวท็อปสุดนะครับเดี๋ยวผมพาลูดตรงนี้เลยที่เห็นตัวตำแหน่งหลุมทั้งหมด ผมไม่เบรกตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวลดเสียงก่อน เออเป็นไงล่ะ คือส่วนตัวผมมองว่าช่วงล่างมันนุ่มขึ้นมันขับดีขึ้นแล้วก็สมรรถนะเนี่ยมันค่อนข้างอำนวยความสะดวกให้ตัวเราเองเนี่ย ตอบโจทย์ในได้หลายด้านเออรถนุ่มมีชัยไปกว่าครึ่งครับ แล้วก็ส่วนเรื่องหนึบเนี่ยเดี๋ยวก็ไปว่ากันว่าบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ทำอะไรเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันกัน โอ้โหตาตาเร่งดีมากนี่เนินสะพานนี้ลองดู โอ้โหเนียนกริบ เบรกเป็นไง อุ้ยเบรกจิกอะเบรกดีมาก ผมเอาแบบ เอาแบบ local local นะลองแบบ local local แบบ เอาเป็นแบบหลักผู้บริโภคที่ใช้ละกันไม่เอาแบบที่ปรึกษาการขายใช้นะ อ่ะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเติมไวเหมือนโกหกแฮ่เป็นไง เติมแบบอือเอาไว้ลองอย่างเดียวอ่ะคือผมจะลองไม่เยอะแต่จะพาไปลอง feeling การขับขี่ช่วงล่างจากที่ผมเคยขับนะผมขับรถลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้วเปลี่ยนสาขารถ test drive บ้างวันนี้มาลองแล้วรู้สึกว่าโคตรต่างต้องใช้คำว่าโคตรต่างมันเปลี่ยนเยอะอ่ะเพราะ เรารู้สึกได้เลยว่าแบบช่วงล่างมันนุ่มขึ้น เก็บเสียงภายในเงียบขึ้นเอาผมเก็บเอาเอาแอร์สามขีดให้จะได้แบบเป็นธรรมหน่อยสำหรับใครที่บอกว่าอวยผมกล้าท้าเลยนะมาลองเลยคุณจะลืมเลยว่าแบบรถคันหนึ่งเนี่ยรถกระบะคันหนึ่งที่จดจำไว้ว่ามันแข็งมันกระด้างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าช่วงล่างมันดีกว่าเดิมเยอะช่วงล่างมันถอดแหนบจากห้าชิ้นจากห้าแผ่นเหลือสามแผ่นสามแผ่นดีตรงที่ว่าตรงกับ passenger และตรงกับกลุ่มพ่อบ้านที่จะเอาไปพาลูกพาแฟนพาภรรยาไปเที่ยวแล้วภรรยาไม่บ่นเพราะรถมันไม่กระด้างขับกระบะแต่รถไม่กระด้างอะครับอารมณ์ประมาณนั้นอะเดี๋ยวผมพามาลองอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกได้ว่ามันน่าจะมีผลชัดเจนเหมือนกันนี่ผมลองเลยผมรูดเลยนะ ล้อสิบเจ็ดนิ้วสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด นะ ผมรูดไปเลย เพราะผมไม่ต้องกลัวครับ เพราะชุดนี้รถคันนี้เดี๋ยวยังไงก็เปลี่ยนแม็ก ผมรูดไปให้เห็นก่อนเลย ว่าล้อเดิมมันขับแล้วมันโคตรนุ่ม แต่บางคนที่ขับเดิมๆผมก็มองว่าอ่ะโอเค เดิมๆพี่เพียงพอเลยเพราะรถคันหนึ่งเนี่ยมันมันพอแล้ว เพราะอะไร เพราะถามว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ได้ใช้เยอะมากกว่านี้อืมอารมณ์นึกภาพออกว่าขับรถคันหนึ่งมีพวงมาลัยที่ดีจับแล้ว handling โอเค จับแล้วรู้สึกมั่นใจ ช่วงล่างโอเค นุ่มนวลตรงกับวัตถุประสงค์ การขับขี่โอเค ช่วงล่างได้ อัตราเร่งโอเค แค่เนี้ยมันอยู่ในวงโคจรของที่เรานั่ง position ตรงนี้แล้วสำหรับผู้ขับขี่นะสำหรับผู้โดยสารมีอะไรบ้างอ่ะหน้าจอ Entertainment มี Apple CarPlay Android Auto อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปว่า CarPlay มันอำนวยความสะดวกเราได้และ Infotainment อ่ะเดี๋ยวผมจะพา kick down อัตราเร่งตรงนี้ เพราะมันได้ใช้จริง position จริง ผมกดเลยนะ ตอนนี้ปุ๊บ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แปดสิบ ร้อย คือเรื่องหนึ่งที่รถมันเร็ว รถมันแรงเนี่ย แล้วตัวเราเองรู้สึกมั่นใจ มันจะต้องมี feel เหมือนประมาณว่า คุณมีแรงม้าที่เยอะ มีแรงบิดที่เยอะก็จริง ต้นได้ พอต้นวิ่งมาแล้วเนี่ย หน้าคุณจะต้องจิกมากพอที่จะ ควบคุมแรงม้า ควบคุมแรงบิด สี่ร้อย กว่าเนี่ย ให้คนขับขี่ผู้ขับขี่เนี่ยไม่รู้สึกว่ารถมันจะปลิว รถมันจะแกว่ง รถมันจะคว่ำ เพราะรถมันเป็นรถขับหลัง นึกภาพออกไหมครับ รถคันนี้เป็นแบบนั้น คือมันรู้สึกได้เลยว่าแบบรถแม่ง เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ คือเวลาคลิกออกไปตัวแรงบิดที่มีเยอะ ช่วงล่างมันทำให้รถเนี่ยจิกอยู่ในรัศมีอยู่ในเลนได้อะไม่ปิ้นออกนอกเลน ไม่ถลายเพราะว่ารถเป็นรถขับหลัง ลองอีกสักรอบวงเลี้ยว แล้วผมกด kick down ออกไป เกียร์ต่อนุ่มกว่าเดิม ผมกล้าท้าเลยนะ อยากให้ลอง คือผมก็ยังพูดอยู่อย่างเงี้ย ท้าให้มาลอง ไม่ลองไม่รู้จริงๆ ไม่เห็นคันจริงก็บอกว่าในรูปมันไม่สวย ส่วนตัวผมเป็นแบบนั้น ส่วนตัวผม feel นั้นจริงๆครับ ผมมองโอ้โห อะไรวะเนี่ย ในรูปตายขายยังไง ก็อยากให้ทุกๆท่านที่มองแบบผมมาลอง มาลองด้วยกัน มาลองให้เห็นไปเลย ช่วงล่างเป็นยังไง หน้าตามันไม่ได้ขี้เหร่นะบอกเลย จะบอกว่าบางคนบางท่านมันมีความชอบที่แตกต่างกัน ส่วนตัวผมมองว่าโอเค แต่ใครมองว่าเอ้ยไม่โอเค มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป แต่ณวันนี้ผมมาลองบอกกระบอกเสียงในมุมมองของตัวผมเอง ในมุมมองของคนที่ติดตามผมอยู่อ่าโอเค อาจจะมองในทิศทางเดียวกันค่อนข้างมากหรือค่อนข้างน้อยก็ต้องไปว่าชั่งน้ำหนักกันให้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนตัวผมมองให้มันเป็นกลาง เพราะตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภค เพราะอะไร เพราะถามว่าถ้าวันหนึ่งผมโอเค ผมอยากจะซื้อรถอีกหนึ่งคัน ที่เป็นรถกระบะออกต่างจังหวัดได้ หนึ่งใน choice นั้นก็ไม่แพ้แบรนด์ที่ผมขาย มันเป็นเรื่องจริงที่เราพูดกันครับ เพราะตัวผมเองได้ลองแล้วรู้สึกโอเค บ้านผมมีรถมิตซูบิชิที่เป็นรุ่น สี่ ประตูอยู่แล้ว ที่เป็นรถพี่สาวที่ใช้อยู่เป็นประจำใน everyday every time เราก็ได้สัมผัส พอได้สัมผัส เราก็รู้ว่าความแตกต่างของตัวรถเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ มันถูกพัฒนามาบนแพลตฟอร์มใหม่ที่ เก้า ปีทุกๆท่านรอคอยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ แล้วก็มาบอกแนวทาง ถ้ามีโอกาสนะครับ อยู่ใกล้ๆ อยากจองขอลองก่อนได้หรือเปล่า โทรหาผมได้เลย เดี๋ยวผมเข้ามาดูแลเอง อันไหนที่ผมดูแลได้ผม support เต็มที่ อันไหนที่ผมมาดูแลลูกค้าที่อยู่ในช่องผมติดตามกันอยู่ แล้วก็มองว่าตัวผมเองเนี่ยบริการได้น่าจะพึงพอใจก็เรียนเชิญครับ โทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาโดยประมาณอยู่ประมาณ สิบ กิโลเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร วิ่งบนถนนบางนาตราด ซึ่งถนนบางนาตราดเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถนนเขาก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรที่จะเป็น พอมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรปุ๊บ สิ่งที่เราเห็นก็ค่อนข้างชัดครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่อง handling ช่วงล่าง แล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ย อย่างจังหวะเนี่ยผม kick down ช่วงเร่งแซง ถ้าสมมติว่าอุ้ยรถคันหลังมา แล้วเราเห็นแล้วว่ารถคันหลังมา ผมต้องการเร่งแซงเพื่อให้หนีพ้นจากช่วงนั้นก็สามารถทำได้ เอ้ยเดี๋ยวผมพาไปลองช่วงล่างอีกที่หนึ่งดีกว่าไหม เออ พาไปลองไอ้ตรงที่อยู่ใต้สะพานที่อยู่ใกล้ๆโชว์รูมผม เดี๋ยวกลับยูเทิร์นกลับมา อันนี้มีระยะเวลานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้จะมีลูกค้ามา test drive ที่โชว์รูมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปลองตรงเนี้ยมุมเนี้ย อ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยผมวิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆ อ่ะ เป็นไง ดีปะ ดีดิ เออ ผมต้องรู้สึกว่าผมดีอยู่คนเดียวนะ เพราะผมเป็นคนขับ แต่ผมเคยได้ลองนั่งด้านหลังนะ เมื่อวานนี้ได้พาลูกค้าไป test drive ในงาน All New Triton Grand Opening เราสัมผัสได้เลยว่านั่งหลังไม่เมาแล้วจ้า บอกเลยว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ยแม่บ้านไม่ด่า ลูกไม่บ่นว่าพ่อช่วงล่างมันแข็งซะเหลือเกินไม่มีแล้วครับอ่ะอวยหนักอวยจัดอยากให้มาลองก็อยากให้มาลองกันอยู่ดี เพราะว่าบางทีคำพูดเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสเท่าความรู้สึกที่เราได้สัมผัสเองนะครับ อ่ะมันจะมีเนินหนึ่งนี่อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวผมจ้ำแบบ อืมอันน่ะเป็นไง ขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวถ่ายนะครับ เดี๋ยวมันจะมีถนนที่ปลูกปลาเดี๋ยวผมลูดออกไปเลย ถ้าไม่มีรถนะ เออไม่มีรถไป วิ่งเลย ไปเลย ไปเลย ฝุ่นควักอยากให้เห็นข้างหลังเหลือเกิน เออเป็นไง เบรก ฮะ มันต้องลองกันอย่างนี้ลูกพี่ ตากล้องบอกโอ้ยไม่ไหวแล้ว พอ อ่ะเดี๋ยววนกลับโชว์รูมครับเดี๋ยวไปสรุปให้ว่าช่วงล่างเป็นยังไงแล้วก็จากความรู้สึกผมที่ทดลองขับเนี่ย มี feeling ไหนที่โอเคบ้างและไม่โอเคบ้างเดี๋ยวไปสรุปให้ครับ
Won't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise, I won't quit, keep
คันนี้ครับคือ มิตซูบิชิ ไทรทัน ในรุ่น All New Triton ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ถูกเปิดตัวมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ คลิปนี้พาไปลองแล้วนะครับ ต่อจาก อี พี หนึ่ง ที่ผมเคยพูดถึงตัวรถที่มันน่าสนใจไป แล้วก็พาไปลองเรียบร้อยแล้ว จากที่ลองข้อดีมีเพียบ ข้อเสียก็มีนะ เดี๋ยวสรุปให้อย่างนี้ ข้อดีคือช่วงล่างมันนุ่มขึ้น เกิดจากตัวล้อมันขอบ สิบเจ็ด นิ้วขอบ สิบเจ็ด นิ้วแก้มยางมันเยอะ พอแก้มยางมันเยอะ มันนุ่มกว่าที่เป็นขอบ สิบแปด นิ้วในรุ่น Ultra มันก็จะดีกับผู้โดยสารภายใน ผู้โดยสารภายในจะรู้สึกว่าไม่กระด้าง ผู้ขับขี่ก็รู้สึกว่าเออมันนุ่มจริงเว้ย แต่มันอยู่บนพื้นฐานการนุ่มที่ไม่โคลงเคลงมาก ต้องใช้คำว่าไม่โคลงเคลงมาก แล้วอีกอันนึงที่รู้สึกประทับใจมากคืออัตราเร่ง อัตราเร่งที่ส่วนตัวผมมองนะ ไอตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Hyper Power ชุดใหม่ชุดนี้นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วพอ kick down เข้าไปมันทำงานคู่กับตัวเกียร์ที่ออกแบบใหม่ แล้วก็อัตราทดใหม่ พอ kick down ไปปุ๊บนุ่ม smooth ต้องใช้คำว่านุ่ม smooth ที่ผมพูดไว้ในคลิปว่ามันใกล้เคียงกับ ซี วี ที มันใกล้เคียงจริงๆ แต่มันยังมีอาการของตัวเกียร์ออโต้ที่เป็น torque อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนุ่มกว่าเดิม ถ้าเปรียบเทียบกับที่ที่บ้านผมใช้อยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงที่รู้สึกว่าโอ้โหข้อเสีย นี่คือข้อเสียของเขาคืออะไรแก้มยางมาดูนี่ คือแก้มยาง หกสิบห้าซึ่ง หกสิบห้า ข้อเสียของมันคือมันโคลง เอ๊ะ งงละสิ คือข้อเสียของมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียของคนอื่นก็ได้ บางคนขับรถไม่ได้เร็วมาก ตัวผมเองขับรถมาช่วงเมื่อกี้เนี่ยช่วงประมาณร้อยหนึ่งร้อยนิดๆ ลมแรงปะทะแก้มยางมันเยอะ มันจะมีอาการนิดนึง อาการนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครขับรถไม่เร็ว หรือใครมองว่าจะไปเปลี่ยนล้ออยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหา ข้อเสียมันมีประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปให้อย่างนี้ว่ารถคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนมองว่า ไม่ค่อยได้เห็นและหนึ่ง สองเลย Handling ที่พาไปลองวันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ น่าจะบอกได้ว่าช่วงล่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้แพ้ใคร หน้าตาก็อยากจะให้เห็นคันจริง แต่ถ้ามีโอกาสมาลองกับผมไปเลย มาลองให้มันรู้ไปเลยว่าช่วงล่างมันนุ่มจริงหรือเปล่า มันนุ่มกว่าเดิมจริงๆหรือเปล่า มาลองเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากทดลองขับหรืออยากซื้ออยากจอง อยากจะลองโทรหาผมได้เลย ผมรีวิวเอง ผมขายเอง แคมเปญโปรโมชั่นยังคงเรียนย้ำว่าเรากำลังเตรียมโปรเจกต์ที่จะเสริมออปชั่นในรุ่นราคาเริ่มต้นเหมือนที่เราเคยทำไว้อยู่ รอติดตามกันไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากให้รีวิวอะไร ใครที่อยากให้พูดถึงอะไรพูดคุยกันด้านล่างได้ชอบไม่ชอบมาพูดคุยกันลองแล้วเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
To your greatness, famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever.